Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของสบันงานั่นเอง ขอซาวตบมือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันนี้เราจะแบบมาในสถานที่ที่แปลกๆสักหน่อยที่ไม่ได้เหมือนปกตินะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำแบบเออ night routine หรือว่าเป็นประ feel ประมาณว่าแบบ เอ๊ะ หลังเลิกงานงาทำอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นวันที่แบบปกติที่ไม่ได้แบบมี hang out กับเพื่อนไม่ได้ออกไปไหน หรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่แบบ เออพิเศษนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ feel แบบอ่ะเลิกงานกลับบ้านทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างแรกหลังเลิกงานกัน นั่นก็คือการหาอะไรกินนั่นเองค่ะทุกคน มาค่ะ ไปเลยเริ่ม และการมาหาอะไรกินของเราในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง เพราะว่าจริงๆช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าแบบอยากจะลดความอ้วนแบบจริงจังอีกแล้วรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ก็เลยจะแบบมาหาอะไรกินแบบ feel แบบกรุบกริบกรุบกริบพอ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ากิจกรรมต่อไปที่งาจะทำนั้นคืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาค่ะทุกคนไม่ต้องทายเพราะเดี๋ยวงาจะเฉลยเลย เพราะว่าเดี๋ยวงาจะไปอาบน้ำ clean หน้าก่อน แบบล้างหน้าก่อน เพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้าเราไปทำงานเราแบบใช้ร่างกายเราใช้หน้ามาแล้วทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดร่างกายเราก่อน แล้วก็ค่อยมานั่งดูแบบดูนงดูหนังอะไรอย่างนี้เนาะ ค่อยมาหาอะไรกินกันโอเคค่ะและตัวช่วยการ clean หน้าของงานในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Bybo Micellar Cleansing Pad นะคะ ถามว่าทำไมถึงแบบใช้ตัวนี้หรือติดอกติดใจตัวนี้ที่อยากจะแนะนำบอกต่อนะคะ เป็นเพราะว่าน้องอ่ะเป็น cleansing pad ใช่ไหมทุกคน ปกติแล้วอ่ะงานก็จะใช้เป็นแบบสำลีแล้วก็ใช้ที่แบบเช็ดหน้าแล้วก็แบบอันนี้ใช่ไหม บอกเลยว่าแบบใช้สำลีค่อนข้างที่จะแบบเปลืองมาก และที่สำคัญเลยคือน้องเขาใช้ง่ายมากๆนะคะทุกคน ก็คือสมมติถ้าเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะมีที่หนีบมาให้อย่างนี้ แล้วก็คือสามารถเอาที่หนีบอะคีบน้องแบบ cleansing pad อย่างเงี้ยออกมาได้เลยทุกคนดูเลยว่าเห็นไหม คือแพดน้องเขาใหญ่แล้วก็ชุ่มน้ำมากๆ คือถ้าเทียบกับหน้างาก็คือแบบ เกือบเท่าครึ่งหน้าแล้ว ก็คือหน้างาก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะคะทุกคน แต่ก็คือแบบน้องเขาแผ่นใหญ่มากจริงๆ และที่สำคัญเลยก็คือแบบกลิ่นก็คือแบบดีแล้วไม่พอ คือมันมีความแบบชุ่มชื้นนะทุกคนอยากให้ทุกคนดูจริงๆว่าเนี่ยแผ่นเนี้ยเดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูกันเลยดีกว่าว่าน้องอะเช็ดออกง่ายจริงไหมแล้วก็ดียังไงนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะเช็ดไปตรงไปตรงนี้เลย แล้วบอกเลยว่าของเขาอะใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ คือสมมติถ้าแบบเป็นผิวแบบแพ้ง่ายหรือผิวบอบบางเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้นะคะ อันนี้คืองาเช็ดตรงแก้มไปให้ดูก่อนเนาะ เห็นไหมทุกคนดูดิ อันนี้คือเช็ดแค่แบบตืดๆตืดๆก็คือออกเลยนะ แล้วสามารถดูตรงหน้างาได้เลยก็คือเห็นไหมเห็นรอยทรงรอยสิว แล้วก็แบบเห็นความชุ่มชื้นคือแบบ มันเป็น feel ที่แบบโอเคอะจริงๆมันคือเป็นการเช็ดหน้าที่ไม่แบบเอียดเอียดหน้านะคะมันเช็ดไปแล้วแบบมันก็แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้เลยทุกคนแล้วตัวนี้นะคะเขาก็เหมาะสำหรับแบบเออการเช็ดแบบรอบดวงตาหรือว่าริมฝีปากอะไรอย่างเนาะเวลาที่แบบงาถ่ายรีวิวลิปหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งในการเช็ดลิปของงาหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลารีวิวลิปหลายๆสีอะไรเงี้ยเช็ดยังไงก็นี่เลยค่ะทุกคนเนี่ยคือตัวช่วยคือแบบพอทาเสร็จใช่ไหมแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็เนี่ยค่ะใช้ตัวนี้เช็ดมันง่ายมากเดี๋ยวทุกคนดูตรงปากตรงปากนะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคนคือแบบเช็ดง่ายมากๆจริงๆเดี๋ยวเราจะไปเช็ดตรงตาที่แบบเป็นมาสคาร่ากับแบบอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้ให้ดูกันนะคะ คืออันนี้แบบสละชีพหน้าสดเลยนะเนี่ยบอกเลย เนี่ยแล้วคือแบบเช็ดไปมันไม่มีความแบบแสบตาทุกคนนึกออกปะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบคลีนหน้าแล้วมันมันรู้สึกโอเคอะปกติแล้วงานก็จะใช้ประมาณแบบสองแผ่นนะคะเออก็น้อยไปไหมนะแต่คือเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าแบบใช้เยอะแต่มันหมดเร็วทุกคนค่ะในกระปุกเขาอะมีทั้งหมดหกสิบแผ่นนะจริงๆแล้วก็คือแบบสามารถใช้ได้เลยแบบหนึ่งเดือนหรืออะไรเงี้ยยาวๆและสมมติถ้าใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนค่ะบอกเลยนะว่าถ้าใครที่ไม่แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีอะเราออกไปข้างนอกใช่ไหมเราเจอแบบฝุ่นมลภาวะหรือว่าแบบแสงแดดหรืออะไรก็ตามหรือว่าเราทากันแดดอะทุกคนคะกลับมาก็ต้องมาคลีนหน้าให้สะอาดนะคะเพราะไม่ฉะนั้นหน้าเราก็จะเป็นสิวอุดตันนั่นเองนะคะนะคะเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็คือแบบเมาส์มอยไปเช็ดไปก็คือดูหน้าดิฉันเห็นไหมเออก็คือแบบเห็นเลยว่ารอยสิวมีตรงไหนยังไงบ้างนะคะอันนี้แค่แผ่นเดียวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเช็ดอีกแผ่นนึงให้ดูซึ่งเนื้อสัมผัสก็คือนุ่มทั้งสองด้านเลยถ้าสำหรับงานงานรู้สึกว่ามันไม่แบบไม่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยจะแบบแข็งหรือว่าจะด้านหรือจะอะไรอย่างนี้เปล่าเพราะว่าเช็ดไปก็ยังรู้สึกนุ่มนิ่มอยู่ดีนะคะมาเช็ดตากันดีกว่าเห็นไหมทุกคนอันนี้คือเช็ดมาสคาร่าที่ตานะคะก็คือออกมาเลย จริงๆอ่ะงานจะเก็บเอาแผ่นเนี้ยเก็บให้แบบให้ทุกเม็ดอะทั้งสองด้านให้ให้มันออกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวงานจะใช้อีกแผ่นนึงอะเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเห็นไหมทุกคนให้ดูอันนี้ก็คือแบบเป็นการถ่ายให้ดูแบบไม่ได้แบบมีการตัดเลยนะคะช่วงเช็ดหน้าเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆว่าน้องเขาเช็ดได้แบบ สะอาดล้ำลึกแบบเช็ดออกได้หมดจดจริงๆอะอะคิ้วงามไม่ค่อยได้เขียนแต่ว่าจะเป็นหนักที่แบบที่ตาเนาะเพราะว่าเวลาที่แบบผู้หญิงก็จะรู้กันว่าเวลาที่เราทามาสคาร่าหรือปัดมาสคาร่าตรงมาสคาร่าเป็นส่วนที่ออกยากที่สุดนะคะ แล้วกระปุกเขาแบบมีทั้งหกสิบแผ่นอะคือคุ้มมากนะคะราคาก็คือราคาดีอะก็คือแบบซื้อมาใช้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งเดือนนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้หนึ่งแผ่นอันนี้แค่หนึ่งแผ่นเท่านั้นดิฉันใช้คุ้มมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้อีกแผ่นเพื่อเก็บให้แบบความสะอาดให้แบบให้หมดจดให้แบบมันรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นการขีดหน้าที่สะอาดแล้วจริงๆแผ่นสองแล้วแผ่นสองก็คือเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่ามันจะแบบยังมีแบบเอ่อเมคอัพหลงเหลืออยู่หรือเปล่าแล้วซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนนอกจากที่เขาอะแบบช่วยในเรื่องของการแบบความชุ่มชื้นทุกคนที่แบบเห็นบนหน้างานแล้วนะคะเขายังมีสารสกัดของต้น ทรี ที นะคะที่ช่วยลดโอกาสของการเกิดสิวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มีสารสกัดของใบบัวบกไม่ใช่แก้ช้ำในนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นในส่วนของช่วยทำให้แบบปลอบประโลมผิวอะไรอย่างนี้บอกเลยว่าสารสกัดเขาแบบแน่นมากเลิศจึ้งเนี่ยทุกคนดูบนหน้าได้เลยเห็นไหมอันนี้คือเช็ดไปแล้วนะคะ อันนี้คือแผ่นที่สองแผ่นแรกที่แบบที่งาเช็ดนี่ อันนี้คือแผ่นที่สองใช่ไหมส่วนเนี่ยคือแผ่นแรกที่เช็ดไปแล้วนะคะดูได้เลยว่าแผ่นที่สองที่งาเช็ดไปอ่ะคือเมคอัพอะค่อนข้างเหลือไม่มากแล้วคือถามว่ายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะมันยังมีหลงเหลืออยู่แต่ว่าไม่มากนะคะทุกคนทำให้งานรู้สึกเลยว่าแบบเวลาตอนที่งานใช้อ่ะงานรู้สึกว่าเออสองแผ่นก็พอเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแล้วบอกเลยว่ามันมีความชุ่มชื้นแบบสูงมากจริงๆคือแบบใช้ไปแล้วรู้สึกเลยว่าแบบ มันไม่เหมือนตอนใช้สำลีอ่ะทุกคนพองาใช้ตัวนี้นะงาไม่กลับไปใช้สำลีเลยเพราะงารู้สึกว่าเวลาที่งาใช้สำลีอ่ะมันค่อนข้างมีการแบบฝืดแบบฝืดหน้านะคะมันเสียดสีแบบบนผิวหน้ามากกว่านี้ซึ่งแบบตัวนี้ก็คือดี love เลยเนี่ยเห็นไหมลงลิปใดๆก็คือหมดจดนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวงาขออนุญาตไปอาบนงอาบน้ำก่อนไปทำดูกิจกรรมต่อไปว่า night routine ของงาทำอะไรต่อนะคะ แล้วก็ได้อาบน้ำล้างหน้าอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณไหนดูมือถือซิอันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณเอ่อหนึ่งทุ่มสามสิบนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะแบบเออเล่นมือทงมือถือหรือว่าแบบดูอะไรไปก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะดูหนังแล้วก็กินข้าวนะคะจริงๆแล้วอะเวลาประมาณเนี้ยเวลาที่งานกลับบ้านมาเวลาประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นเวลาแบบฟรีสไตล์ไม่ได้มีอะไรแบบตายตัวมากบางทีอะเล่นกับแมวบ้างบางทีก็แบบอ่านหนังสือหรือบางทีก็แบบนอนไถแต่มือถืออะไรประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ไฟตกหรือว่าไฟดับกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนไปค่ะ
เอาอาหารที่เราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปด้วยกันมามาทานกันนั่นก็คือจะมีข้าวหน้าแซลมอนแล้วก็จะมีอันนี้ทุกคนก็จะเป็นไข่หวานนะคะนี่เลยนี่เลยนี่เลยก็คือจะเป็นไข่หวานอันนี้คือดูนุ่มนิ่มมากคือให้ดูให้ดูแบบให้ดูแบบผิวหน้าเลยว่าหลังจากที่แบบเออเช็ดเครื่องสำอางล้างหน้าไปก็คือแบบผิวก็จะมีความแบบชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นประมาณนี้อันนี้ข้าวแข็งมาก เราก็ได้ทำการแปรงฟันเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะทุกคนก็คือปิดไฟแล้วก็ routine ของงานแบบเออใน routine ของงานก็มีประมาณนี้เนาะก็คือแบบกลับจากที่ทำงานหาอะไรกินเดินช้อปปิ้งแบบสักนิดสักหน่อยแล้วก็แบบนั่ง relax กินข้าวดูนงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้นะคะก็ยังไงก็ฝันดีนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ